สวัสดีครับ วันนี้เราไม่ได้มาอยู่กับเกม PUBG นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Cyber Hunter นะครับ เป็นเกมใหม่นะครับ โอ้แชมป์รอบก่อนงั้นเหรอ รอบนี้กูจะแชมป์อะไรเนี่ย ไม่เอาแชมป์ว่าวนะ <laughs> โอ้รอบนี้ทำไมคนเล่นมัน ไม่เต็มร้อยอ่ะ เดี๋ยว เพิ่งเห็นมันไปตรงนั้นด้วยเหรอเนี่ย อ๋อเหรอ มันเป็นยังไงวะ ไปได้แล้วจะออกได้เปล่า มาไหนจะลองดูซิมันจะไปได้จริงเปล่า เดี๋ยวนะไอ้เบอร์หนึ่ง มึงติ๊กตรงนู้นมึงลงตรงนี้มึงหมายควายว่าไงวะ เฮ้ย ช่างแม่งไปเองก็ได้ไปคนเดียวก็ได้ ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว กดผิดอีกแล้วกูจะกดลงกดผิดตลอด เกมนี้คล้ายๆกับ Fortnite นะครับการเล่น ระบบการเล่นต่างๆคล้ายๆกับ Fortnite หมดเลยนะครับ เฮ้ย คุ้นๆ ตรงนี้มันคุ้นๆว่ะ เอ๊ะเหมือนเคยเจอเหมือนเคยเห็นตรงไหนวะ ทำไมมันคุ้นจังวะ มีของให้กูป่าวะเนี่ย อย่าบอกไม่มีอะไรเลยนะโดนหลอกมานะ เรียบร้อยนั่นไงกูว่าละ ไม่มีที่อะไรเลย โหเอ้ยแล้วมึงจะติ๊กมาหาพ่อมึงเหรอ โดนฝรั่งหลอก <laughs> เอาไม่ได้เราก็อยากรู้นะว่ามันมาได้ด้วยอ่ะ แล้วกูมาทำไมล่ะเนี่ย ชิบหายแล้วมาแล้วกลับไม่ได้ กลับไงวะ เปิดไมค์พูดกูยังเปิดไม่เป็นเลยเวนเอ้ย เกมนี้รองรับภาษาไทยนะครับ support ภาษาไทย มันว่ายน้ำได้ปะวะไม่เคยลองด้วย เอาแล้ว ว่ายน้ำไม่ได้ก็บ๊ายบายลาก่อยนะจ๊ะ เอื้อจมน้ำ จมไหม อ๋อว่ายน้ำได้โอเค เดี๋ยวนี่มึงว่ายเร็วสุดได้แค่นี้เหรอ โอ้ย ชาติไหนกูจะถึงฝั่งวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ไอ้เบอร์สองมึงเห็นกูมึงสงสารกูมึงมารับกูหน่อย ไม่มีตัดนะครับคลิปนี้ไม่มีตัด คลิปนี้ลงไปเลยนะครับ render เสร็จอะไรเสร็จลงเลยนะครับบอกไว้ก่อนไม่มีตัดนะครับ แต่อาจจะตัดฉากว่ายน้ำนี่ออกนะ <laughs> จะถึงยังถึงเถอะ ถึงเถอะโอ้โหมันยิงกันอยู่ด้วยโอ้โห อย่าเห็นกูนะ อย่าเห็นกูนะ กูเป็นแค่ปลาตัวหนึ่งที่กำลังว่ายเข้าฝั่ง อย่านะ มึงอย่าเลือกมาเห็นกูนะ มึงยิงกันต่อไปเนี่ยเกมนี้ยิงกันตายนานมากนะครับบอกไว้ก่อนเอาแม่งเสือกเหลือกมาเห็นกูอีก ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งตอนนี้กูกำลังจะตาย ข้างตลิ่ง ต่อยแม่ง โอ้โหดีเจอพวกมือใหม่ เฮียต่อยตายด้วย โอ้ยถ้าเจอไอ้พวกที่แม่งชำนาญแล้วเนี่ยกูม่องไปแล้วเนี่ย เอามันไม่มียาให้ด้วยโอ้ตายแล้ว ใช่มันไม่มียาให้ แต่ไอเวนนั่นน่าจะมีไอสองตัวนั่น สามตัวแล้วเนี่ยว่ะมันยิงกันอยู่ มันยิงกันอยู่ยังไม่รู้เรื่องปล่อยมันยิงต่อไปยิงต่อไปยิงต่อไป มึงอะเอายามาให้กูเดี๋ยวนี้เลย เออมียาให้กูหน่อยเออ ลาดช็อตเอาสิไม่ให้มึงได้คิวหรอก อ๋อเก็บหมดได้ไงเนี่ย โหไอสัตว์ไอเพื่อนชั่วมึงเพิ่งมาเอ้ย เกมนี้ต้องเน้นยิงหัวนะครับยิงตัวมันไม่ตายครับตายยากต้องเน้นหัวเท่านั้น ใช้ความแม่นให้เป็นประโยชน์ โอ้ปืนกูน่าเก็บมาไหมเนี่ยกระสุนน้อยยังวะ มึงไม่ช่วยมึงไม่ยิงมึงยังจะมาแย่งของกูอีกเนาะ เอ้านี่กูเก็บปืนซ้ำมาเลยเนี่ยช่างหัวแม่ง ปั๊มยาก่อน เกมนี้ปั๊มยาค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลายิงก็สามารถปั๊มได้นะครับ เฮ้ยสไนของดีเลยเนี่ย ของดีประจำหมู่บ้านเนี่ย ขอปืนเทพ ไม่ใช่ มาซูก้าแมวไม่เล่นบ้อง ไหนดูซิสไนนี้ไม่เคยเล่นนะ แต่ดูจาก damage แล้วไม่ค่อยแรงเท่าสไนที่เคยเล่นเลย หมายถึงตอนซ้อมนะครับ ไม่ซ้อมก่อนมาเล่นเพียวๆเลยไม่ไหว เดี๋ยวจะงง เฮ้ย นี่กูมาลงตรงไหนเนี่ยทุ่งหญ้า สวรรค์หน้าเหรอ
Get in.
ทำไมมันดูโล่งๆจัง
Affirmative.
อันนี้ red dot คูณ2ใส่คูณ2ดีกว่า เก็บอัตโนมัติปิดไม่ได้สักทีนะไม่รู้ว่าปิดยังไงปิดตรงไหนนะครับ เอ้ากูมีสไนทำไมกูไม่ใช้ล่ะปะโถเอ้ย เอ้า โอ้สไนอะไรเนี่ยเบาจังอ๋อมัน warp ปะโถเกมนี้ค่อนข้าง ping นะบอกไว้ก่อนค่อนข้าง ping เพราะมันไม่ใช่เซิร์ฟเอเชียนะครับถึงรองรับภาษาไทยก็เถอะแต่ไม่ใช่เซิร์ฟเอเชียนะครับ ค่อนข้าง ping นิดนึง เพราะฉะนั้น จะเป็นแบบที่ผมเจอเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ ยิงมันไม่ตายสักทีหนึ่ง ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่มันค่อนข้าง ping นิดนึงนะครับสไนอะไรมันเบาจังวะเฮ้ย ไม่แน่ใจว่านี่คือสไนนะ สาบานว่านี่คือสไน โถเอ้ยเอาสไนกระบอกอื่นให้กูหน่อยก็ได้ เดี๋ยวก่อนใจเย็นเพื่อน
Get in.
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
Affirmative.
เออรู้ใจเย็นแป๊บนึง เฮ้ย เปลี่ยนกระบอกดีกว่าเอาไอ้กระบอกนี้ดีกว่า เอา sniper rifle ลงศพเปล่า ใครมันเป็นคนตั้งชื่อว่าอย่าให้รู้นะ ลงศพอะไรมันยิงเป็นร้อยนัดเลยหาเอ้ย ปืนต้องเน้นจำนวนกระสุนให้เยอะๆนะครับกระสุนสำรองนะครับ ในเกมนี้ ไม่ควรเอากระสุนมานิดเดียวนะเพราะปืนทุกกระบอกแม่งซดมากครับ ซดแบบหมดอะกระสุนแห้งอะประมาณนั้นอะปืนมันซดมาก อันนี้คูณ4ทิ้ง แล้วก็ปั๊มยา อะดรีนาลีนนิดนึง จะได้วิ่งเร็วๆ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะกระสุนมีอยู่200กว่านัดเห็นไหมครับ เกมนี้ไต่กำแพงได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นที่สูงไม่ได้ไต่ได้ไปได้ทุกที่ครับค่อนข้างอิสระเลย เฮ้ยปืนนี้ดีกว่า เดี๋ยวมึงใส่คูณ4มึงบ้าเปล่า ทิ้งสิลูก ไปทิ้งกูจะทิ้ง มันยิงใครวะ อ๋อ ยังไม่เจอปืนเทพเลยนี่ไงปืนเทพที่พูดถึงเจอสักทีหนึ่ง นี่ครับปืนนี้ค่อนข้างดีดีที่สุดนะครับ งัดได้ทุกกระบอกงัดได้ทุกตัวนะครับยิงตายค่อนข้างไวปืนนี้ถือว่าดีที่สุดเลย เป็นปืนคู่นะปืนพกกลคู่พกลูดนั่นแหละ โอ้โห ไม่มีรถไหนย้ำแจ่มหน่อยหรอมีแต่รถเนี่ยนะ เอาไปไหม มาสามไปเปล่าไม่ไปกูไปแล้วนะ เฮ้ยมันเห็นคนไกลๆใช่ป่าวะหรือว่าตาฝาดไปเอง ขับลงน้ำไม่ไงดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่เจอเลยเว้ยรถดีๆเนี่ย อ๋อลืมบอกไปนะปืนใน airdrop กับปืนในที่ฟาร์มไม่เท่ากันนะครับไม่ต่างกัน ไม่เท่าอะไรมันไม่ค่อยต่างกันนะครับ ปืนที่ดีที่สุดในเกมก็ปืนที่ผมเอามาเมื่อกี้นะครับปืนพกคู่นั่นแหละดีที่สุดในเกมนะครับ เพราะผมเจอทีไรได้แชมป์ง่ายมากเลยนะครับปืนนั้นยิงค่อนข้างตายไวนะครับยิงตัวยิงหัวก็ได้ถ้ายิงหัวจะตายแป๊บเดียวแป๊บเดียวตายตายแป๊บเดียวแหละแป๊บเดียวตายสิ <laughs> โถเอ้ย สงสัยมาอยู่นอกวงกันแน่เลยดูมันยิงกันใหญ่ โอ้นั่นไงสไนที่ต้องการ เฮ้ย อะไร เฮ้ย นี่ครับตายไว ไวจะจัดเลย อะไรลงศพเปล่าเอ้ยคุ้นๆนะไอ้ลงศพเปล่าไอ้เหี้ยปืนกระบอกเดียวกันนี่หว่า กูจะหาปืนอื่นทิ้ง ทิ้ง หาไม่เจอเว้ยสไนดีๆมีแต่สไน ไม่แรงอะสไนซื้อแกงอะ เที่ยวไว้ซื้อแกงอะ มันไม่แรงอะ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้เอ้ยกล่องพยาบาลนี่หว่าหาเอ้ยคิดว่ากล่อง ไอ้บนนี้มัน ขึ้นไปแล้วมีอะไรหรือเปล่าวะ อยากรู้เฮ้ยวงบีบเลยนี่หว่าแล้วกูมาทำไมเนี่ย ขอไม่เสือกก่อนแล้วกันเอาไว้คราวหน้า ค่อยสงสัยทีหลังอ้าวเนี่ยรถดีแล้วทำไมมันมาจอดตรงนี้เนี่ย <laughs> สัตว์เอ้ย พูดซะโหเฮ้ย หัวเปล่าอ๋อต้นไม้ กระสุนเก็บให้เยอะหน่อยก็ดีนะครับ อย่างที่ผมพูดไป ปืนเกมนี้ค่อนข้างซดนะครับ ยิงกันตรงไหนวะ อ๋อปิงปิงปิงแล้วเหลา นี่ครับยิงไวมากครับ เลือดหมดตัวภายในแป๊บเดียวนะครับเสี้ยววิเลือดหมดตัวถ้าอยู่ใกล้ๆนะ ปล่อยให้เขายิงกันต่อไปขอดูหน่อยเถอะมีอะไรแจ่มๆมั้ง ไม่มีเลย สามารถสร้างสิ่งกีดขวางสร้างอะไรมาได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเรามีแต้มถึงนะครับ อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย ด้านล่างเหรอ โถ่ควายมัวแต่สนใจเหี้ยได้ไง ควายล้วนๆ <laughs> ไปด่าเขาไอ้สัตว์แต่กูว่าตายโหงอีก เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นวงไวมากเฮ้ย วงยิ่งเล็กยิ่งไวนะครับเกมนี้ เพราะฉะนั้นต้องรีบเข้าวงให้ไวนะครับ วงแรง แรงเอาเรื่องเลย เย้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 กดผิด โล่ป้องกันมันจะหมดค่อนข้างเร็วนะ มันจะมีโล่ป้องกันให้ด้วย จะทำอะไรนอกวงก็เรื่องของมึง กูจะเข้าวงเว้ย งานนี้แชมป์แล้วเหลา เหลือแค่7ตัวเอง เฮ้ย airdrop เผื่อมี snipe แจมๆ ปืน airdrop กับปืนฟาร์มก็เหมือนกันนะ เป็นอันเดียวกันนะ แต่แค่ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะ drop อะไรมาให้เราเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยไม่ได้ drop ที่อะไรดีเลย drop ของเกลืออีกต่างหาก ยิงตรงไหนวะ กูขับมาตั้งนานทำไมไม่ยิงกูวะ หรือว่ามันบอด สงสัยพวกนี้บอด ไหนวะ สงสัยตายไปแล้วแหละ เสียงเงียบไปแล้วนี่ เฮ้ย ไม่เจออะไรดีๆเลยเว้ย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ขยะชิ้นใหญ่ทั้งนั้นเลย เอาเป่งเป่งเป่ง จบแล้วแหละ นี่ครับจบครับ โอ้ ที่หนึ่งเว้ย อ๋อ rank up ด้วย อันนี้ยังอยู่ rank แบบ เด็กน้อยอยู่ครับ ยังไม่ได้อยู่ rank สูงๆ ถ้าอยู่ rank สูงๆคงจะเจอพวกเทพๆยิ่งกว่านี้นะครับ ตอนนี้ยัง rank ยังธรรมดาอยู่บ้านๆอยู่ โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสิ โอกาสหน้าอะไรล่ะ
It's time to reload.